ค่ะคุณผู้ชมดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ของแม่ปานนะคะ ดกจริงๆเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม กำลังแดงนะคะ เป็นแทบทุกกิ่งเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ดกจริงๆเลยค่ะ ดกกิ่งแทบหักเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ดูปูเล่ของแม่ปานก็เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ก็ใหญ่มากเลยค่ะ สีเขียวกับสีม่วงนะคะ ข้างล่างนี้แม่ปานก็เอากาบมะพร้าวสับ ใส่นะคะ กันความชุ่มชื้นค่ะ ไม่ให้หน้าดิน แห้งนะคะแม่ปานเอาใส่ แม่ปานก็บำรุงด้วยน้ำปุ๋ยขี้วัวขี้วัวแห้งมั่ง เอาแบบเป็นน้ำมั่งแล้วก็น้ำซาวข้าวนะคะ ที่มีประจำบ้านทุกวันค่ะแม่ปานก็เก็บสะสม ไว้ก็เอานำมารด เขาก็เลยโตแบบนี้ค่ะ แต่ก็เป็นพุ่มใหญ่ค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้แม่ปานจะพามาใส่ปุ๋ยบำรุงเขานะคะสูตรไหนไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานก็จะพามาทำน้ำปุ๋ยใส่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ของแม่ปานนะคะ ก็มีน้ำซาวข้าวนะคะประมาณ3 ลิตรค่ะแล้วก็แม่ปานก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะใส่ลงไป น้ำซาวข้าวนี้ก็ต้านทานโรคได้ดีนะคะประโยชน์เขากันไม่ให้ ใบหงิกใบงอนะคะใบเหลืองค่ะ ประโยชน์เขามากมายเลยค่ะแม่ปานก็จะใส่กับน้ำ20 ลิตรนะคะถังละ10 ลิตรค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ก็ทำให้แตกยอดแตกใบนะคะทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะแม่ปานก็จะใส่ประมาณครึ่งแก้วนะคะ ใส่ผสมกับน้ำซาวข้าวนะคะ ใส่ไปเลย ครึ่งแก้วค่ะประมาณนี้นะคะ เทลงไปเลย แล้วเราก็คนนะคะ ไปรดกับพืชผักของเราได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลนะคะ รดได้ทั้งนั้นเลยค่ะ และแม่ปางก็จะเท อย่างละครึ่งนะคะ ลงไปเลย แล้วเราก็นำไปรดเลยค่ะ แล้วเราก็รดเลยนะคะ จะได้ผลดกนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราค่ะ ดกมากจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ กำลังจะแดง แล้วเราก็รดปูเล่ของเราด้วยนะคะ จะได้แตกกอเป็นพุ่มใหญ่ค่ะ เก็บกินได้เหมือนกันนะคะเนี่ยปูเล่เนี่ย เอาใบเขาไปกิน ค่ะต้นพริกด้วยค่ะ รดได้หมดนะคะ พริกเรา จะได้ ผลดก ค่ะคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ